สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะเอาหลักฐานรายได้นะครับ จากการทำ Siamtopup นะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ได้เงินไปจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับอ่าอันนี้ อ่าล็อกอินเข้ามาสู่ระบบนะครับอ่าจะมาไล่ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์นะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับอ่าว่าได้รับในแต่ละวันนะครับ เท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นของจริงนะครับ วันที่หนึ่งนะครับได้ไป หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทนะครับ วันที่สอง สามร้อยหกสิบห้า บาท วันที่สาม เก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ วันที่สี่ สองร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ วันที่ห้า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาดูหน้าถัดไปนะครับ ต่อมาครับวันที่หก สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ลากขึ้นยาวไปเลยนะครับ ถึง ด้านบนเลยครับ ตรงนี้จะมี รายได้หลายช่องทางนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับของวันที่หกนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท วันที่เจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทห้าสิบสตางค์ วันที่แปด ห้าร้อยเจ็ด บาทห้าสิบสตางค์ วันที่เก้า สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันที่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ บาท วันที่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันที่สิบสอง เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ หน้าถัดไปครับ วันที่ อ่านี่สิบสองอยู่นะครับอ่านี่สิบสามนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท วันที่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบ บาท วันที่สิบห้า สี่ร้อย บาทถ้วนนะครับ วันที่สิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ วันที่สิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ วันที่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันที่สิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ บาท วันที่ยี่สิบ สามร้อยเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ วันที่ยี่สิบเอ็ด สองร้อย บาทถ้วนครับ วันที่ยี่สิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ วันที่ยี่สิบสาม ห้าสิบ บาท วันที่ยี่สิบสี่ ห้าร้อย บาท วันที่ยี่สิบห้านะครับ ไล่มาถึงหน้านี้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์ วันที่ยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบห้า บาท วันที่ยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ และวันสุดท้ายครับวันที่ยี่สิบแปด สิ้นเดือนครับ แปดร้อยห้าสิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ รวมเป็นเงินนะครับ ทั้งเดือนนะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ งานนี้ทำที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องซื้อขายสินค้า ไม่ต้องเดินทางไปประชุมนะครับ ก่อนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปการสร้างรายได้ใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าหากสนใจให้คุณติดต่อผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มสอนงานนะครับ สวัสดีครับ